นั่งรถผ่านมานะครับ เห็นพี่ๆเขาทำงานเก็บสายไฟอยู่ เขาปีนเสาเก็บสายไฟนะครับ สายไฟเก่า ไอ้ตอนแรกเราก็นึกดีใจครับนึกว่าเอาสายไฟลงใต้ดิน แต่ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เอาแค่สายไฟเก็บสายไฟพวกที่มันรกรุงรังออกก่อน เขามาทยอยเก็บทีมงานเขามาเก็บเพียบเลย ดูปีนเสาไฟกันเสาหนึ่งสามสี่คน ดูดูโหสายไฟรกรุงรังมาก แล้วเขาบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสายไฟที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ คือสายไฟเก่าที่ตัดแล้วก็ไม่ได้เอาออกเขารกรุงรัง หนักเสาไฟอยู่แบบนั้นนะครับนี่เขาปีน โอ้โห นี่เป็นรังนกเลย Amazing Thailand ของแท้เลย ดูครับ อันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สายไฟที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้ที่พันๆกันไว้ของเก่า พอเปลี่ยนสายไฟตัดสายไฟก็ไม่เอาออก ก็รกอยู่อย่างเงี้ยฮะ มาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผ่านมาเดี๋ยวจะแวะมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะผ่านมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ ได้ผ่านไปพอดีครับ เลยขอถ่ายสักหน่อยนะ โอ้โห นี่สะอาดขึ้นเยอะเลย ไม่รกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ นี่เขาเก็บสายไฟส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับที่ใช้จริงๆมีอยู่แค่นี้ นี่วันก่อนที่ปีนกันเยอะๆ นี่ที่พี่เขาปีนวันนั้นนะที่สายไฟรกๆนี่วันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวแล้วสะอาดโล่งเลย ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ แหมจะหวังให้ลงใต้ดินคงอีกนานนะ คงจะอีกยากอะ่ะ นี่ครับดูสายไฟ ตรงนี้ที่ปีนกันวันนั้นก็สะอาดขึ้นเยอะเลย เหลือแต่สายไฟที่ พวกพี่ๆเขาก็ยังตามเก็บสายไฟอยู่นะ ทั้งที่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังมายังเก็บสายไฟ อยู่เรื่อยๆนะครับดูนี้มาเก็บเป็น คันรถเลยสายไฟเก่า นี่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็สะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูโล่งเลย นี่ฮะเขามาเก็บสายไฟเก่าที่ตัดไว้โอ้โหเป็นคันรถอะ เยอะมาก ทั้งที่ทำงานเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เนี่ย แปลว่ามันเยอะมาก นี่ โล่งเลย ดูสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้ทำดีก็ต้องชม <laughs> เออ มีอีกหลายที่นะ ที่เห็นระโยงระยางอยู่แล้ว เขาก็พยายามเก็บอยู่แล้วมั้ง มา เดี๋ยวพามาดูไอ้จุดที่ว่าเป็นรังนก เสาใหญ่ๆนี่ โอ้โห จำได้ไหมวันนั้นเป็นยังไง นี่ครับ แบบนี้ <laughs> โอ้โห เออ แตกต่าง แตกต่างอยู่นะ ดูวันนั้นรกแบบนี้เลย ดู โอ้โห นี่มุมเดียวกันนะ นี่ดูครับ ดูสังเกตดูตึกข้างๆนะ นี่มุมเดียวกัน สะอาดขึ้นเยอะเลย เนี่ยสายไฟหายไปเยอะมากอ่ะ อันนี้คือส่วนที่ ไม่ได้ใช้นะเขาเอาออกนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามนะ